สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะพี่ๆจ๋าลาวพัฒนา ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ เน้นไปที่ 3 คู่เท่านั้นนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูผลกันก่อนเนาะของวันที่ 24 นะคะ ผลของวันที่ 24ซึ่งแอดก็ให้เด่นไปที่ 9 นะคะ เด่นไปที่ 9 รองลงมาก็คือ 3 กับ 5 นะคะ ผลที่ออก 6 ตัวก็คือ 0 2 0 3 9 0 พี่ๆจ๋า เด่นที่ 9 มาถ้าใครนำ 9 ไปเป็นแนวทางแอดให้วิ่งรูดที่ 9 เน้นไปที่ 9 นะคะ ก็จะได้ 90 นะคะพี่ๆจ๋า ถ้าใครนำ 3 ไปเป็นแนวทางไปวิ่งไปรูด ก็จะได้03 ตัวกลับเนาะส่วน 5 หลุดไปนะคะ ดูตัวเจาะแอดก็หลุดหมดเลยนะคะพี่ๆจ๋ายังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ ดูให้ 3132 มา 03 ให้เด่นที่ 9 วิ่งรูดที่ 9 เน้นไปที่ 9297 เม็ดเดียวที่ 97 มา 90 นะคะพี่ๆจ๋าแต่ว่าไปเข้าสูตรเม็ดเดียวเนาะทางช่องใหญ่นะคะ ยังไงก็ตามกันต่อแล้วกันนะคะ แนวทางที่แอดให้ไปมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋า เพราะว่าแอดก็ไม่รู้เนาะว่าจะมาตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ ชอบค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ หรือว่าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าแอดมาแล้วก็แจ้งด้วยเด้อว่าเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ มาดูตัวเด่นกันนะคะ แอดลืมเขียน ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ชุดโค้งสุดท้าย 3 คู่นะคะพี่ๆจ๋าชอบค่อยตามไม่ชอบผ่านนะคะสำหรับตัวเด่นเลยนะคะใครอยากนำไปวิ่งไปรูดนะคะเด่นวิ่งรูดนะคะ เด่นในวันนี้นะคะก็คือเด่นที่5วิ่งรูดที่5นะคะตัวเด่นสุดนะคะ รองลงมาก็คือ7แล้วก็9นะคะ มาดูกันนะคะสำหรับ ในเด่นที่5นะคะว่ามีตัวไหนกันบ้าง สำหรับ5นะคะแอดให้ไปที่52เนาะตัวเด่นที่แอดให้ไปใครจะนำเบิ้ลก็ได้นะคะ55 77 99แบบนี้นะคะพี่ๆจ๋าอย่าลืมตัวเบิ้ลด้วยเนาะ สำหรับสายเบิ้ลนะคะ72นะคะ75ส่วน9นะคะแอดให้ไปที่92 93นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นในหลัก5นะคะก็คือ52 75นะคะ92แต่ในการคำนวณออกมานะคะระวัง9060ระวังตัวเดิมนะคะสำหรับท่านที่ชอบ9060ด้วยนะคะระวังตัวเดิมนะคะ แต่แอดก็ให้เน้นไปที่3คู่นี้นะคะพี่ๆจ๋า ระวัง90 60ส่วนเบิ้ลก็จะเป็นแบบ99นะคะ77อันนี้แอดเขียนไว้ให้เนาะเผื่อใครสายเบิ้ลนะคะพี่ๆจ๋า จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ